ออกกำลังกายยามมื้อเช้าครับ เช้าวันพฤหัสบดี แม่นบ่ล่ะฮึ พฤหัสบดีที่ 1 ติ 1 สิงหาคม ตัดไว้แต่มื้อวาน ยามค่าแรง ได้ 10 กว่ากอง ไปเรื่อยๆ ออกกำลังกาย มื้อหนึ่งสิเป็นราคาอยู่ติ มองหน้าตู้เฮ็ดหยังสู เบียร์เฟียงติ ฮะ เบื่อเฟียงติ กินเข้าไป มันค่อยบ่ขี้เหลว สลับกับหญ้าสด